คุณกำลังคิดจะตัดผมทรง Buzzcut อยู่ใช่ไหมครับ หยุดก่อนครับ ถ้าคุณคิดว่าแค่ไถสั้นก็จบกำลังพลาดเทคนิคที่ทำให้ทรงผมทรงนี้ดูแพงและมีสไตล์ไปนะครับ ก่อนอื่นคำเตือนที่สำคัญที่สุดคือ รูปทรงศีรษะทรงผมทรง Buzzcut จะเผยให้เห็นทุกรายละเอียดของกะโหลกของคุณ หากกะโหลกคุณไม่ทุยหรือว่าไม่สมดุลคุณต้องเลือกความยาวอยู่ที่ประมาณเบอร์สี่หรือว่าเบอร์ห้าขึ้นไป ส่วนลูกค้าท่านนี้ผมจะใช้เป็นเบอร์แปดนะครับในการตัดผมด้านบน จากกำหนดความยาวด้านบนเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสร้างฐาน ความยาวที่เราจะใช้เปิดทรงจะเป็นเบอร์สองนะครับ เบอร์นี้จะให้ความยาวที่พอดีไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป และจะทำการ fade ได้ง่าย hairline ของทรงนี้จะอยู่ที่ประมาณรองทรงสูงนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะไถให้สูงเท่ากับด้านหน้าเลยนะ ส่วนด้านหลังก็ให้สูงเลยใบหูขึ้นไปอีก ขึ้นทรงเสร็จแล้วผมจะใช้เป็นปัตตาเลี่ยนเบอร์ศูนย์นะครับในการจิกกำหนดระยะในการ fade ด้านข้างเราจะไม่กำหนดสูงมากนะ จะอยู่ที่ประมาณปลายหางคิ้ว หรือว่าประมาณรองทรงต่ำนั่นเอง ส่วนด้านหลังผมจะกำหนดไว้อยู่ที่ประมาณรองทรงกลางนะครับหรือว่ากลางใบหู ถ้าใครถนัดใช้ trimmer ในการจิกเนี่ยก็ใช้ได้นะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันจะลบขอบได้ยากนะครับผมก็เลยใช้วิธีนี้แทน แต่ถ้าเราใช้ trimmer ในการจิกนะครับตีนผมเนี่ยจะมีความขาวมากแล้วก็ดูมีมิติมากกว่านี้นะ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยปรับฟันปัตตาเลี่ยนลงเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วค่อยๆสะบัดขึ้นไปประมาณ หนึ่ง นิ้วนะไม่ต้องสูงมาก ขั้นตอนเนี่ยเราควรระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเราสะบัดปัตตาเลี่ยนสูงเกินไปเนี่ยอาจทำให้โครงสร้างของทรงเพี้ยนไปเลยก็ได้นะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะครับปรับฟันลงประมาณเบอร์ ศูนย์จุดสอง หรือว่า ศูนย์จุดสาม ใช้แค่ส่วนมุมของฟันปัตตาเลี่ยนในการสะบัดลบขอบ อยากจะบอกว่าขั้นตอนเนี่ยต้องระมัดระวังยิ่งกว่าขั้นตอนที่แล้วอีกนะ เสร็จแล้วเปลี่ยนมาใช้เป็นฟันรองปัตตาเลี่ยนเบอร์หนึ่งสะบัดเผยๆขึ้นไปนะครับไม่เชื่อมกับกรอบทรงเลยนะตอนที่เราจะสะบัดเชื่อมกับกรอบทรงเนี่ยเราปรับฟันลงเล็กน้อยก็ได้นะครับหรือจะไม่ปรับก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดปรับลงเนี่ยมันจะช่วย save นะครับเทคนิคสำคัญนะครับพยายามใช้แค่มุมของฟันปัตตาเลี่ยนนะครับถ้าเราใช้เต็มหน้าฟันเนี่ยโอกาสที่จะพลาดเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะแล้วก็มาถึงขั้นตอนสำคัญครับขั้นตอนนี้เราจะใช้ฟันรองเบอร์ ศูนย์จุดห้า ในการไล่ความสว่างเบอร์ ศูนย์จุดห้า เนี่ยจะช่วยเชื่อมระหว่างเบอร์ศูนย์แล้วก็เบอร์หนึ่งนะครับซึ่งงานตัวนี้จะเป็นการไล่ความนวลหรือว่าความสว่างของงาน fade ของเราเพราะฉะนั้นเราจะรีบไม่ได้เลยนะครับสังเกตว่าผมจะใช้แค่มุมของฟันปัตตาเลี่ยนนะครับในการทำงานให้เพื่อนๆลองคิดตามนะครับหัวเราไม่ได้เรียบเหมือนกำแพงนะครับการทาสีกำแพงเนี่ยถ้าเราลงหน้าแปรงเนี่ยมันก็จะเสร็จเร็วใช่ไหมครับแต่วิธีเนี่ยจะใช้กับงานตัดผมไม่ได้นะเพราะว่าหัวแต่ละคนเนี่ยมีส่วนโค้งส่วนเว้ามีจุดที่ควรสว่างแล้วก็มีจุดที่มืดตอนนี้จึงจะอยู่ที่จินตนาการแล้วก็สายตาของช่างแต่ละคนด้วยหลังจากเสร็จแล้วผมจะใช้ trimmer นะครับในการไถส่วนผมที่เหลือทิ้งไปถ้าใครอยากให้ตีนผมดูขาวดูเนียนกว่านี้นะครับผมแนะนำให้ลงมีดโกนไปเลย ขั้นตอนการ fade เนี่ยมันจะดูซับซ้อนมากกว่าการไล่เบอร์ธรรมดานิดนึงนะครับการไล่เบอร์ปกติเนี่ยมันจะมีแค่เบอร์ ศูนย์จุดห้า เบอร์หนึ่ง เบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์สองใช่ไหมครับแต่การไล่ fade เนี่ยมันจะมีตั้งแต่เบอร์ศูนย์เบอร์ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เบอร์หนึ่ง หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนถึงงานด้านบนนี่แหละครับเหตุผลที่ช่างตัดผมหลายๆร้านเนี่ยคิดงาน fade แพงกว่างานปกติทั่วไปขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการกันขอบด้วย trimmer และมีดโกนให้คมนะครับเสร็จแล้วทรงที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับทรง Buzzcut ใครที่ชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่างตาไว้นะครับและอย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆแบบนี้ให้คนอื่นได้รับชมด้วยสำหรับวันนี้ช่างตาสวัสดีครับ